โอเคนะครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเซลมอนซึ่งผมก็ได้คราฟกล่องมาเพิ่ม2อันแล้วก็ได้ทำการขุดหินไอ้ตรงนี้ไปแล้ว ใช่ ซึ่งวันนี้เราต่อจาก part ที่แล้วเนาะทุกคน เราก็ได้ฟอกกิด้ามาเป็นร่าง2มาแล้ว ซึ่งผมต้องการบาบูซ่าร่าง2เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะเอาบาบูซ่าไปฟาร์มเขาเรียกนะฟาร์มเวลไว้ก่อนนะ แล้ววันนี้ผมขอจดพิกัดบ้านไว้ได้ไหม โอเคเดี๋ยวผมแคปไว้นะ โอเค จดแล้วครับ แล้วก็ผมก็ได้ทำอาหารเพิ่มทำไอ้นู่นไอ้นี่เพิ่มหมด เนาะ ซึ่งผมก็แหลกสัตว์เลย This seed โอเคแล้วก็ ฟาร์มฟงฟาร์มออกไป นะทุกคน เราก็จะฟาร์มของ
A few moments later.
นี้ใช่ไหม โอ้ยโอ้ยจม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  มันซิ่งเกินอ่ะทุกคน โอ้กลายเป็น ยอ อีวีซัว อีวีซัว สามดูก่อน ทางกลับบ้านเราไม่ได้อยู่ทางนี้เราอยู่ทางนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แชทงงละ เดี๋ยวทุกคนหนึ่ง เปิดไปดูไอ้ที่ผม screenshot ไว้ก่อน
2,000 years later.
ได้แล้วได้แล้ว สัตว์ ทางนี้แหละ ขึ้นมาทางนี้ โอเคนั่นเดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อนละกันนะทุกคนนะ ไปกัน
2,000 years later.
เอ้ยกว่าจะถึงนะทุกคน ก็เท่าที่เห็นไปนะ ตัวของผมตอนนั้นผมเกือบจะจับไอ้ตัวหนึ่งได้แล้ว แต่ว่าผมจับไม่ได้ นะ โอเค มันเป็นตัวที่เลเวล50ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเอาความคิดที่จะไปจับได้มาจากไหนนะทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวที่กากที่สุดของผมเนี่ยคือแยมเปอร์นะ โอเคนะครับนะ ซึ่งผมก็ได้ตัวใหม่มาแล้ว นี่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  นี่ มันสามารถแปลงร่างได้ด้วยป่ะ ถ้าจะไม่ผิด แต่ว่าผมต้องการแปลงร่างฟอกกี้ย่ามากกว่านะครับนะ แล้วผมก็ได้ อีโว ไอ้เจ้า โอ้โห แม่งโคตรเท่เลย มาดิ ใครจะมาก็มา มีเทรนเนอร์หน้าไหนที่อยากจะ fight กันไหม ขอเทรนเนอร์สักโหดๆสักตัวหนึ่งได้ไหมอ่ะ ขอเทรนเนอร์โหดๆหน่อยได้บอ คือประเด็นคือมันไม่มีเทรนเนอร์ที่โหดๆเลยครับ บัตเตอร์ฟรีเลเวล10มันจะบ้าหรือไงวะเนี่ย ไม่สู้เว้ย โอเคงั้นผมขอไปจับโปเกมอนต่อละกัน อีกทางเมื่อกี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ เอาจริง มันก็แบบ ไปมาดิ Poison Powder นี่แน่ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ Sleep ไป sleep ไป โอ้ ไม่ sleep อะ sleep ดิ Tackle เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ อุ้ย ขอบคุณสำหรับกระดูก กระดูก กระดูก อุ้ย กระดูกแม่งโคตรแรเอาจริง Thank you โอเค เราก็ไม่เอาดีกว่านะ เฮ้ย ตัวนี้แม่งโหด ตัวนี้แม่งโหด แต่ว่าผมขอไม่เอาแล้วกัน เพราะว่าผมไม่อยากได้ มันไม่เท่อะ อยากได้แบบ ตัวในตำนานอะ แบบมิวอะไรกูอะไรประมาณเนี้ย แบบ นั้นแบบ ลูคาริโอ แบบเขาเรียกนะ คาปูโคเกโก อะไรประมาณนี้ไง นะ คิดว่าผมไม่รู้หรออ่ะ ก็ใครรู้ว่าสมัยอุ้ย ตัวนี้แม่งล่างเขาเลยนะ อุ้ย ตัวนี้ล่างเอเวอรูฟด้วย แต่ว่าผมต้องการตัวที่มัน ว้าว ตัวนี้น่ารักว่ะ อะไรเนี่ย น่ารักก็บ้าแล้ว เขาเรียกชื่ออะไรนะ ลิก อะไรนะ ลิกชัง ลิกชัง ช่างมัน ช่างมัน ก็เหมือนเลียอะไรนะ เลียลิ้นมาอะไรสักอย่างแหละ ช่าง โอเค อะไรเนี่ย อู้ เวล11 มาให้พี่ฟาร์มเวลซะดีๆ มาให้พี่ฟาร์มเวลเถอะ คนมันติดสลีปอ่ะ สวยเลยสิครับทีนี้ เป็นไงล่ะ ทีเดียวแตกครับผม ทีเดียวแตกครับผมแรทท่าเฮ้ย แรทท่ามาสู้กันไหมเล่า เฮ้ยผมอยากลองอันเนี้ย มา เลือดก็ไม่ค่อยอึดด้วย รีเฟก รีเฟก ครับผม Physics Beam นี่แน่ Physics Beam แม่งโคตร OP โซกาเบอร์รี่กินได้ปะ กินไม่ได้ ไม่ได้ด้วย ตัวนี้มันเท่สัตว์เลย เฮ้ย เดี๋ยว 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 อะไรวะเนี่ย เลเวล 3 พี่กระทิง กระทิง แล้วมันสามารถขี่โปเกมอนได้ปะ โอเคนะ ภารกิจในวันนี้ของผมนะ ก็คือ ตามหาไบโอมที่มันแบบใหม่ๆนะ นะบ้าเลย ตามหาไบโอมที่มันแบบเป็นแรๆหน่อยไง คือ 1.12 ไม่สามารถใช้คำสั่งไบโอมได้ ซึ่งผมก็จะ ต้องใช้ความพยายามนิดนึง ก็เดี๋ยวผมจะสำรวจไปเรื่อยๆ แล้วก็จะไปหาว่ามันมีไบโอมอะไรที่มันแรไหมนะ โอเค มีทางนี้ด้วย โอ้ทุกคนครับระหว่างทางผมก็ได้มาเจอช็อกเบอร์รี่แล้ว แล้วก็ได้เจอไบโอมหิมะไม่โคตรแจ่มเลยไปต่อ เดี๋ยว เอา ทุกคน What the heck is this มันหายไปไหนวะเนี่ย โอเค ช่างมัน ได้ปะ เอ้า เอ้า
What? What the fuck?
เอ้าทุกคน จับไอ้นี่ได้เฉยมาดิ เบลลี่ดัม เบลลี่ดัม อุ้ย Knock off Knock off โอ้ย มันโคตรเท่ตัวเนี้ย อุ้ยแม่งเลเวล30ด้วยนะประเด็นอะ โอ้แม่งโคตรเท่อะดูดิ โอเค วันนี้จับตัวเจ็บๆได้แล้ว มาไหม มาเลยไหมล่ะ มาเลยไหมล่ะ โซโทร นี่ โคตรโหดโคตรสาวรัสเซียไนจีเรียมากๆ มากูบิน กูบิน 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 นายอย่าหนีสิ กูบิน กู บิน นายจะหนีไปไหนเนี่ย Water Pulse ไปทีนึง Water Pulse นี่น่าจะเป็นท่าที่แรงที่สุดของไอ้เจ้าไอ้ตัวนี้แล้วเอาจริง แล้วดูดิ แป๊บเดียวอ่ะทุกคน คือแป๊บเดียวอ่ะ ทำไมรู้ไหม เดี๋ยวเราก็ได้มาเยอะมากๆแล้วอ่ะ เป็นบอสแน่เลยทุกคนตัวเนี้ย ต้องใช้ตัวนี้ละ Master Ball อะ เฮ้ย เดี๋ยวขอเดินทางกลับบ้านไปก่อนนะทุกคน
2,000 years later.
เราได้เดินทางมาถึงบ้านแล้ว คือผมจำได้นะว่า มันแบบเขาเรียกว่ามันจะจับได้ตัวใช่ไหม แล้วก็ตอนเริ่มเกมมันให้ฟรีแล้วประเด็น โอเค ว้าว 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 ไปลองไปสู้หน่อยดิ ดิ Dragon Tail Dragon Tail ทีเดียว ไปเป็นที่เรียบร้อย แม่งโคตรเท่เลยตัวเนี้ย อุ้ยได้ตัวสะสมมาอีกตัวหนึ่งแล้วครับนะ ลองเอาไปสู้กับตัวโหดๆที่แบบแม่งโหดจริงๆดิ ลองเอาไปสู้กับตัวโหดๆดิเฮ้ย ซึ่งคลิปหน้าเนี่ยผมเขาเรียกตั้งความหวังไว้ว่าคือผมอยากอัปเกรดฟอกกี้ได้เป็นเลเวล3นะ ใช้ Iron Claw ไม่ได้หรอ อ๋อ ก็คือถ้าคนคอมันเป็นท่า attack increase ใช่ไหม ท่าหนึ่งท่าสุดท้ายแล้ว ผมใช้ Iron Defense แล้วดูดิว่ามันจะตีเข้าไหม โอ้โห ไม่เข้าเลย โอ้โห Rock Smash ไป ตายไป โอ้โห แม่งโคตรแรงนี่ขนาดเลเวล26นะเนี่ย คือถึงเลเวลสูงกว่าผมเข้าใจครับ แต่ว่าคือมัน ถ้ามันจะโกงขนาดนี้มึงก็เกินไป โอเค เดี๋ยวผมขอไปปลูกไอ้เจ้าผักก่อนนะ เฮ้ย ได้ตัวแบบโคตรเท่อะ มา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  ฟาร์มผักของเรา ฟาร์มผักของเรา เออ ปลูกไป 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 ปลูกไปครับผม ปลูกไปครับผม จังหวะนี้ครับ ก็ปลูกแบบชิวๆครับผม แล้วก็มีอันนี้ด้วยใช่ไหม แล้วก็มีอันนี้ มีอันนี้ เอ้า ทำไมอันนี้ปลูกไม่ได้วะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมขอนอนก่อนนะ มานอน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  นอนเด้อ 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 เราบอดซูเด้อ โอเคนะครับนะ ตอนนี้เราก็จะนอนกันแล้วนะครับ เอ้ย นอนได้แล้ว โอเค นะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ตัวใหม่มา2ตัวนะครับ ซึ่งตัวแรกก็เป็นตัวดูเวดอนนะครับนะ ตัวที่2ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ